4D Box
ใช่เราเก่ง
วันที่ 23
วันที่23โอเค วันนี้ก็ถือว่าลงเหมืองได้ปกติ
เงิน เงินมันช่างหนักกระเป๋า
หนักกระเป๋าด้วยนะ
แย่แล้วมีจดหมายมาเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นอ๋อได้สูตรอาหารใหม่ ช่วงนี้ได้แต่สูตรอาหาร
กระเป๋าเขาหรือกระเป๋าเรา เนี่ยรดน้ำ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 รด รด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 
ได้อะไรมาซาชิมิ เยี่ยม
รดเข้าไปให้มันหลุดโลก รดรดรด
ใคร ใน Stardew Valley ชอบกินซาชิมิบ้างเนี่ยเดี๋ยวทำเลย
เซบบี้เซบบี้เอาทำให้เราด้วยเราจะได้เอาไปให้เซบบี้
รู้สึกมีปลาที่มันไม่
เราติดเซบบี้อยู่อ่ะ
รู้สึกมีปลาที่ไม่ใช่สีทองเหลือไหมเนี่ย
ว่าได้ข้าวโพดมาอาเกปุริ
เราไปหาไก่ก่อนดีกว่า
ไก่มันมีสี่ขา
เหรอ
ไงเจ้าไก่
ใช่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  น้ำหมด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 
เฮ้ยคอกวัวเสร็จแล้ว
จริงดิ
เออ
ดีเลยดีเลย
โอ้คุณกิฟ ไข่ไก่สีน้ำตาล ขนาดแม่ง
เออขนาดได้เอาไปส่ง quest เอาไปส่ง quest
quest ไหนอ่ะ
ในไอ้นั่นอะในบ้านอะบ้านหลังนั้นอะมันจะมี
อ๋อ
มันต้องให้ใช้ไข่ยักษ์ไข่ธรรมดาส่งมาได้
อ๋อเดี๋ยวมันมีไข่ธรรมดากับไข่ยักษ์สลับกันด้วยนะ
ไข่ธรรมดาไม่ได้เลยไม่ได้ประโยชน์เลยเลย
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเหรอ
อืม มันเป็นไข่ยักษ์สีน้ำตาลกับไข่ยักษ์สีขาว
อ๋อเรามีแค่ไข่ยักษ์สีน้ำตาล
เออนั่นแหละเอาไปใส่เลย
ไหวไหมคุณ
งั้น เอาไข่
แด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 
ไข่ที่ไม่ใช่
แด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 
เอ้ยเดี๋ยวได้ไข่ยักษ์สีขาวนี่นี่หว่า
อ้าวตกลงได้ใช่ไหม
เออเออนะเอาสองอันเลยสองอันเลยสองอันเลยสละ
โอ้ดวงดี
จัดไปจัดไป
เดี๋ยวเอาไข่ธรรมดาใส่ในนี้ก่อน
ข้าวโพดเนี่ยเข้าไปเข้าไป ข้าวโพดเอาไป
วันนี้ไปตกปลาแล้วก็กลับมาทำซาชิมิกิน
น่าจะ คุย
ดีดี
ให้ของไม่ครบแล้วมั้ง
ฝากทำไซมิให้เราด้วย
2 วัน
ก็หวังว่าจะไม่ได้สีทองเยอะนะเพราะสีทองเอาไปขายดีกว่า
สวัสดีโซล่า
เดินวนแถวนี้ เออ ให้ของขวัญเกือบครบทุกคนละ มาลุน่าจะยังอยู่บ้านตัวเองมั้ง
เอเต้แต่ละคนนี่
อ้าวพูดถึงก็มาพอดี
แลดูแบบว่าดูดันมาก หัวใจนี่สีสวยเหลือเกิน ดำเพี้ยฟ้าวมาเลย อ่ะโทษทีโทษทีเมื่อกี้ฉันคุยขยะต่อหน้านายอ่ะเสียใจด้วย
พริกเรา
อ้าว
ไม้
หมดได้เหรอวะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
อืม
เอาล่ะได้เวลาไปตอกปลาโลกโป๊กโป๊กแล้ว ปลาโลกโป๊กโป๊ก โอ้ย โอ้ดอกไม้แถวนี้เก็บ
เอ ไม่ใช่อันนี้
เก็บ
โอเคอันนี้ สีขาว
เมื่อไหร่ร้านเปิดนี่รีบวิ่งเข้าอย่างไว
สีน้ำตาล
อ้าวเปิดแล้วดีกว่า
นี่ก็เหลือแค่ขนแกะ
มา
นมวัวแล้วก็
โป๊กหน่อยครับโป๊กหน่อย
ที่มันเหมือนขวดนมอีกขวดนี่มันอะไรเนี่ย
อ่ะโป๊ก
อืม
ได้อะไรมาไม่รู้
รถไฟมาบ่อยนะช่วงนี้
ครับเกรดทั้งที ครับเกรดทั้งทีก็ใช้5อัน ก็
ใกล้ถึงวันเกิด คุณวิลลี่
อัปเกรดอันนี้ก็ต้องใช้ โอเค จัดไป เดี๋ยวไปเอา copper มา5อันก่อน
ที่นี่ เอาให้ของครบแล้วให้อยู่ได้
คุณหมอให้ขอครบได้ไม่ได้เออ
ใช่ เออ ดีครับสวัสดี สวัสดีครับคุณลุงคุณยาย
อ้าวป้ามาพอดีเลยกำลังจะไปหา
นี่ไง โอ้โทษทีโทษทีครับ คุณยายเอาไหมครับ
เดินดู ของป่าแถวนี้ก่อนแล้วค่อยตกปลาดีกว่า
อ๋อ ยายแกรู้สึกว่า
เยอะ
จะรับไว้นะ โอ้ เดี๋ยวผมมาคุยใหม่วันอื่นครับคุณลุง ตอนนี้ไปหา copper bar มา5อันเลย
ไหนกาปลุกเราดังเฉยเลย
เออ
ตื่นตื่นตื่น
เล่นจนแบบ คือกุ้ยไม่ได้นอน
ใช่ เพราะว่าจะเล่น รอบนี้เนี่ย คืนนี้นี่คือสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
พักก่อนพักก่อน ร่างกายต้องการพัก
เออกับเจนะจ้า
สวัสดีเจ้าหมาเอาลืมเอาน้ำให้อ่ะโทษทีโทษที
เอ
รดน้ำไปแล้วนะ สวัสดีสวัสดี
ไม่มีของป่านะตกปลาดีกว่า
ถ้าเริงสดใสเวลาเจ้าหมาน้อย
มันไม่ค่อยได้เจอเอลิออสเลยไม่แปลกจัง
ไข่นะ
เอดิออสไงคนที่แบบว่าเป็นอะไรนะที่อยู่แถวทะเลทรายใช่ไหม
เอลิออสอะ
แถวทะเล
ไม่ใช่แต่ทะเลเฉย
ทะเลทรายเฉย
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละแถวทะเลแหละ หน้าละไม้คล้ายกับตังฮุก
ใช่ว่าจะไปหาฟอสซิลรูปหอย จากไหนเนี่ยเพราะได้จากจดหมายแล้วก็ไม่ได้เลยหรือไม่ใครก็ได้ช่วยไป เพิ่มความสัมพันธ์กับ พ่อเซบาสเตียนที่มันได้เยอะๆจนเขาส่งจดหมายมาเป็นของขวัญเลยดิ
อืม
เดี๋ยว
พ่อเซบาสเตียนที่เป็นนักวิจัยโบราณคดีอ่ะ
อ่ารู้รู้รู้ อืม
รู้สึกถ้าให้พวกที่เป็น artifact เนี่ยเขาจะค่อนข้างชอบนะ
จริงเหรอ
เออเพราะเขาเป็นนักโบราณคดีเขาเลยชอบพวก artifact
อืม
คุณพ่อครับผมไม่มี
น่าจะไม่
แต่ก็
อะไรให้
ใครเห็น
แล้วแต่
นอกจาก
ใครเห็นไอ้เล็กบ้างเนี่ย
แต่ก็แล้ว แต่ก็แล้วแต่อันเนี่ยนะไม่ใช่เห็นอะไรก็ให้หมด
สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อเป็นไงบ้าง
เอากำ
ถ้าสนิทกับผมนี่ยังไม่ค่อยได้เกลียดผมใช่ไหมครับ
ขุดเจอก้อนหินอะให้แทน
อย่าเพิ่งเกลียดผม
เฮ้ยได้ artifact ใหม่
ได้ไหม
เอาเวรกรรม
คล้ายๆคล้ายๆกับอันที่หายไปแต่เป็นเปลือกหอยคนละสี
อืม
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับ
รู้สึกได้หอยเอโมไนท์มา
โรบินก่อน โรบิน อ้าวชิบหายมาบ้านทีไรไม่เคยเจอโรบินเลยแม่งเอ้ย
ก็โรเออเดี๋ยวโรบินเขาทำงานเสร็จแล้วนี่
สวัสดีเกบริ เดี๋ยวเธอเข้าบ้านเขาได้ยังไงอ่ะ
พึ่งพึ่ง แอบนอน
เออ
เราไปฉี่บนเตียงเขา
เดี๋ยว เกบริทำอะไรอ่ะ
เนี่ยเราอ่านหนังสืออ๋อหนังสือนี่เขียนไว้ว่าครูและโซล่าคุยกันทุกวันทุกคืน
หมอ เคยตายด้วยน้ำเคยตายด้วยกะละมังไหม
เนี่ย ใจร้าย
ตบแม่งชะนีไปดิเดี๋ยวฟาดด้วยขาเก้าอี้เลย
โอ้มีกุ้งเลยเหรอ
ลุงอยู่ไหนลุงลุงหนวดขาว
ลุงหนวดขาวมาเป็น
ลุงหนวดขาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูฟี่เลย
เดี๋ยวจะละ
ติดติดติด
เฮ้ย ปลาใหม่ว่ะ
ติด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  ติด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 
ปลาอะไรเนี่ย
เพิ่ง
ติด
เพิ่งเคยได้ยินพันนั้นอะตามใหม่
อ๋อมันเป็นพันธุ์ที่ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
นะ ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเกมนี้
มีในนี้ไหมเนี่ยดูจากสีแล้วไม่น่าจะมีแฮะ
ไป ลุยลุยลุย ชั้น 4 5
ไม่มีแฮะ ถ้าจำไม่ผิดนี่มันปลาอะไรวะ
นี่ไง
แปลเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยเป็นภาษาญี่ปุ่น
มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มันตัวอะไรทักอย่างน่ารัก น่าชัง น่าเกลียด
เย้
กลัว
ไม่มีสุพิศวงแล้ว
ดีมากดีมากดีงามพระรามสี่อืออืออือ
อ๋อ rainbow fish ก็มา ไหน artifact อันนี้แล้วเหรอมาบ่อยจัง
แล่มาแล่มา นี่ แล่นี่ในตำนาน
วันนี้รีบเอา artifact ไปใส่ก่อนดีกว่า
นี่โอ้ค้างคาว go back go back
Rainbow Fish
Go back
ตอนนี้ได้แต่ปลาสีทองแฮะน่าจะขาย
go back
อะไร go back วะครู
ดี
ค้างคาวเว้ย
ทำไมมันเป็น go back อะ
อ้าว
โลแบ็กถูกลงกว่าเดิม
ชื่อใน เดี๋ยว roll back เฉยทำมันลดราคา ที่มันเรียกว่า go back นะค้างคาวเพราะมันเป็น go back ชื่อในนี่ฮะอะไร ในโปเกมอน
ไอตัวปากกว้างๆนะ
ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่า go back
นะไม่มีใครจดจำจะนั่นกันเลยในสมองมีแกเรียกงั้น
เพราะฉันจดจำมันได้ไงฉันชอบมันน่ารักดี
จะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
อ๋อไม่มี artifact ใหม่แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
แถวนี้อะไรก็ไม่รู้พื้นที่เต็มไปหมดเลยนะ
ปลาดาวรู้สึกจะใส่ไปแล้วแต่ไอ อ๋ออยู่นี่โถเอ้ย
นี่นี่นี่ไอ้ โอ้โห
อุตส่าห์เดินมาตั้งไกลเปลว
มีอะไรเพิ่มอีกไหมมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก เอ้ยเจ๊ สวัสดีฉันคือโปโปลิง
เอาไม่ชอบเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะ เอาไปไหนวะ
อะไรอะ
หาไม่เจอ
เรามาได้แค่นี้เองไงเนี่ย ขึ้นกลับบ้านดีกว่า
ทำไมอะ
คือ stamina เราจะหมดแล้วไงของที่คุณกิฟให้มาเรากินมันหมดแล้ว
ต้องรอมันงอกใหม่แล้วเนี่ย
แล้วเราไม่อยากจะมาเสียเวลาตายในดันเนี่ย เพราะว่าถ้าตายก็คือแบบ
ใช่แล้วไม่คุ้มเลยคุณครู
ใช่ไง กลับดีกว่ามาได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าลงฝืนลงอีกชั้นหนึ่งก็เท่านั้นแหละคงไม่มีประโยชน์อะไร
Rainbow Fish เพียบเลยฮะ
เอาเห็นเกบุรีเดินเดินบักอยู่ตรงนั้นหาย ตุยสวัยไปตามที่ใจของยาน
เกือบตาย
อยู่กับความกล้าหาญและความเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ อย่ามามัวนั่งเป็นอะไรก็ตามที่ใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
หวัดดีมาลู หวัดดี
เอ๊ะ
เมื่อกี้เซบาสเตียนออกบ้านไปแล้ว
ถ้า ตีจนจะเกลี้ยงอยู่แล้วทางอยู่ไหนวะเนี่ย
หวัดดีเซบาสเตียน
โอ้ยอยู่นี่เอง
เมื่อกี้ดักตีหัวแล้วลากแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวมันดักตีหัวอะไรเสียไปเสียของเรา
นะ แต้มของเราเหมือนกันกาก
ต้องเป็นตายเยอะจังคนแก่เอามาทิ้งอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้ที่แช่บ่อน้ำร้อน สวัสดีจ้าขอแช่หน่อย อยากแช่มานานเว้ว เฮือ เป็นการแช่
ทางลงจ้าเธออยู่ไหนจ้า
ตอนนี้เห็นคนเดินเข้ามากันแสดงว่ามีคน
จะเป็นการแช่แบบลูกผู้ชาย เฮือ เอาละ
ไม่รู้ตัว
อากาศที่แสนสดใส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมเอาเหรอเอาเหรอ
มี
แค่
แต่ artifact แต่ละคนไม่น่าจะชอบกัน
อืมแต่เรารัว โอ้ย ให้ตายเถอะซาร่าโอ้พระเจ้าจอร์จ
ให้ตายเถอะซาร่าโอพระเจ้าจอร์จนึง
เนี่ยบ่อน้ำนี่มันดีจริงๆกระโดดขึ้นจึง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 
แต่นี่2 ทุ่มแล้วแกจะไปแช่ทำไม
อยากแช่กูไม่รู้กูอินดี้
โอเคขาย เราเก็บพวกดาวทองเพิ่มหน่อยดีกว่า ตัวนี้สวยดีเก็บไว้
นี่นี่
หิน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 
นี่นี่ โอ้ย
มันจะมีรถไฟผ่านป่ะวะเนี่ย
ขาย
โอ้
ขาย
2 ทุ่มแล้วร้านอย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะร้านอย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ
โอ้ยว่ะ
ขายขาย
รอก่อนจ้ารอก่อนรอก่อน ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ โรบินอ้าว
ฮ่า
หายโรบินปิดร้านแล้วเวนกรำ มาไม่เคยทันสักทีเลยจะมาอ้อยสร้างเล้าไก่เด้อ โรบิน
นี่โรบินปิดร้านไม่ได้เปิด มันหยุด
อ๋อ เวรกรรมแย่อะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไร ช่างมัน ปล่อยไป
เดี๋ยว
ปล่อยให้ไหล
ไป ไป
ไป ให้เกลงสู่ทะเล
ลอยลงสู่ทะเล
ด้วยรักโซลา จะตุยจุดไป
เดี๋ยวทิ้งลงทะเล
เฮือ เฮือเฮือหมายเจ็บ
โอ้
ปิรันย่าลุมกัด
ย
เฮือเฮือหมายกัด
ฉลามมางับขา
เฮือเฮือโลบได้
หลบได้ด้วยวะ
ผู้ชายเดอะเมส
เดอะแมสหน้าเขียวๆนะ
นั่นมาเดอะฮัก ไอ้ห่า
เดอะฮักนี่ตัวเขียวเลย เดอะแมนหน้าเขียวๆหน้ากากสีเขียวไงอะไรนะหน้ากากเทวดาลืมแล้วเหรอ
นั่นมันเดอะมาร์กหน้ากากปีศาจนะ
เดอะ
พี่แข่งร้องเพลงพี่แข่งร้องเพลงกันน่ะเหรอ
หน้ากากของโลกิอะนะ นั่นเดอะมาร์คซิงเกิล เจโบลี่มันยืนอะไรตรงทะเลอะ ทำไรอะเหงาเหรอ
มายืนดูนิยายเกย์
ไหนวะ ในทะเลมันมีอะไรให้ดูเนี่ยดูสาหร่ายสไปรูดีน่า
ว้า
เฮ้ย โคตรมืดเลยแม่งบรรยากาศน่ากลัวมากครับ บังตึง เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
เอาท็อตมาติดเพิ่มดีกว่ารู้สึกก็มืดไปนะบานนี้
รักนี้ต้องมีเลี้ยวอ่ะ เอาเฮ้ยใครวะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้โห ดี ไม่เจอกันเยอะยาวขึ้นเยอะเลยนะครับ
อะไรยาว
ขาครับ
เริ่มเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
เที่ยงคืนแล้วต่างหากไม่ใช่เริ่ม
เอาไงเอาไงกลับเลยละ ผมกลับไปนะ
อืม
เพราะว่ายังไงก็รู้อยู่แล้วว่า stamina ไปไม่รอดก็เลยต้องกลับก่อน เมื่อกี้ที่ไป
กลับก่อนละกลับก่อน
ใช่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  กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไปก่อนนะพี่กิฟหิวข้าวหาอะไรกินโอเคจ้า
ครับ โอเคมา เดี๋ยวก็ถึงตาพวกเราต้องจากลาบ้างนะ
อืม ทำซาชิมิก่อนไม่นอน
ปล่อยให้ตุยกัน
ใช่ ให้ตุยลงสู่ทะเล
เฮ้ยเดินเอาปลาที่ตัวจะเอาไปใส่นี่ <laughs> quest ไปทำด้วยอีก เกมบ้านี่เล่นไม่บอกไม่ถามกันเลยว่าจะให้ใส่ปลาอะไรเออ
ไปนอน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 
สุดจะเซ็ง
นอน